บ้างได้ออกสำรวจตรวจสอบสภาวะน้ำท่วม และสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรซึ่งประสบภัยน้ำท่วมตั้งแต่วันที่ 7 กันยายน 2554 เป็นต้นมาเกษตรกรเป็นจำนวนมาก ประกอบทั้งวัดและบริเวณวัดจงภิกษุสงฆ์ประมาณการในเบื้องต้นความเสียหายและ 17 ลำถุงยังชีพจากการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนตำบลบางปรากฏต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระบรมราชินีนาถในฐานะที่ท่านเป็นองค์สภานายิกา สภากาชาดไทยให้เยอะ ของเรานี่ท่วมนานแต่พัดไม่แรงพัดแรงไหมที่บ้านใครน้ำแรงบ้างยก
ครับพร้อมๆกันนะครับช้าๆครับ
ครับ ชุดแรกนะครับรับครบนะครับข้าวสารน้ำถุงชิดนะฮะชิดเลยชิดเลยชิดถุงนะครับผมครับนั่นแหละฮะ
รับข้าวรับน้ำรับถุงนะครับเอามือสอดเข้าไปเลยครับ
เชิญครับบัตรที่รับไปแล้วยื่นบัตรเจ้าที่เลยครับผมเดินไปเลยครับผมครับ
นี่ช้าๆรับถุงไปด้วย
มือขวานะครับ
ช้าๆรับถุงไปด้วย
ข้างนอกที่อยู่ตรงเต็นท์รอก่อนนะครับนะฮะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวเรารับ
ผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ข้างหลังครับมาช่วยกันหน่อยครับผู้ใหญ่บ้านนะฮะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอบตครับ มา เดี๋ยวหมดนี่แล้วเราจะเรียกท่านเข้ามาที่15 15ไม่ต้องห่วงครับนะฮะให้ทุกคนนะครับผม แป๊บเดียวครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหมด